อันนี้เมื่อเราฝึกหัดอบรมจิตใจเป็นสมาธิดีแล้วเราจะละกิเลสความโลภความโกรธความหลงจากจิตใจของเรา จะเป็นหน้าที่ของเราทั้งนั้น ไม่ใช่คนอื่นจะมาละให้มาปล่อยมาวางให้เรา ความโลภความโกรธความหลงทั้งหลาย จึงเรียกว่าพึ่งคนอื่นไม่ได้ต้องพึ่งตนเอง อันนี้เมื่อตนเองละได้เพียงใดละปล่อยวางกิเลสได้เพียงใดความสุขจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะตนเองเท่านั้น อันนี้ถ้าหากเราละได้มากขึ้นเราก็ต้องจะมีความสุขมาก เรากำลังศึกษาเราเรียนปฏิบัติอยู่อย่างนี้ถ้าบุคคลใดก็ดี พระภิกษุสามเณรองค์ไหนครูบาอาจารย์องค์ไหนญาติโยมก็เหมือนกันอุบาสกอุบาสิกาบุคคลใด ถ้าสามารถละกิเลสความโลภความโกรธความหลงหมดจากดวงใจของพวกเราเรียกว่าหมดอนุสัยหมดอาสวะ จากใจของพวกเราไปแล้ว บุคคลนั้นก็ยอมรับรู้ด้วยตัวตนเองว่าโอ้หมด กิเลสเหมือนครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่หมดกิเลส เป็นพระอรหันต์แล้วนั่นท่านก็รู้เองเห็นเองอย่างวิญญูชน ดูรู้ด้วยเฉพาะตัวเอง คนอื่นไม่รู้ด้วยไม่เข้าใจเว้นจากจะปฏิบัติได้เหมือนกันเท่านั้นแหละ ท่านก็จะรู้เหมือนกันหมด ภิกษุสามเณรก็ดีพันองค์ก็ดีหมื่นองค์ก็ดี ถ้าหากท่านสามารถบรรลุธรรมขั้นเดียวกันมีภิกษุองค์หนึ่งพูดขึ้นมาท่านเนี่ย พูดคำเดียวย่อมรู้เห็นด้วยกันถูกต้องไม่มีองค์ไหนจะขัดแย้งกัน ก็ตรงนี้สิ อันที่เราขัดแย้งอะไรต่างๆกันอยู่นี้ก็คือความเห็นไม่เหมือนกันยังรู้ไม่เท่ากัน ก็ย่อมขัดแย้งกันเป็นธรรมดา เหตุฉะนั้น ถ้าหากรู้เท่ากันมีสติปัญญาเท่ากันละกิเลสได้เท่ากันนั้น แม้จะมีมากเท่าไหร่ก็ดี องค์หนึ่งพูดเท่านั้นนะเข้าใจเหมือนกันหมดทุกองค์เพราะเรียนจบอันเดียวกัน ก็เรียกว่าวิญญูชนรู้ด้วยเฉพาะตัวเองพระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ พวกเราทั้งหลายการฝึกฝนอบรมจิตใจนี้เป็นหน้าที่ของตนเองทั้งนั้น ไม่ว่าพระก็ดีไม่ว่าโยมก็ดี ถ้าเราพยายามมีความภาคความเพียรประโยคพยายามยืนเดินนั่งนอนไปที่ไหน บ้านใดเมืองใดประเทศไหนนั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินไปที่ใด เราพยายามที่จะใช้สติ ระลึกดูจิตของตนเองสัมปชัญญะรู้ตัวดูจิตใจของตนเองไปบ่อยๆเว้นจากพูดคุยกันบ้างเสร็จแล้วก็มาดูจิตใจของตนเองเพื่ออยากละกิเลสให้มันหมด ถ้าเราพิจารณาดูแล้วกิเลสนี่มันมีเต็มโลกอยู่นี่นะอยู่ธรรมชาติของมัน จริงๆแล้วอยากเรียนรู้ดูให้เข้าใจหน้าตาของกิเลสว่ากิเลสความโลภความโกรธความหลงนี่มันอยู่อย่างไรกัน มันอยู่กับโลกนี่อย่างไรตั้งแต่เรายังไม่เกิดพนะ มันอยู่อย่างนั้นความโลภความโกรธความหลงมันมีประจำโลกอย่างนี้ เราเกิดมาแล้วนั่นเราก็เลยมาหลงเขา เนาะมันเป็นอย่างนี้มันอยู่ของมันเอง จึงเปรียบเทียบเหมือนเสือโคร่งมันก็อยู่ในป่าของมันอย่างนั้น งูเห่างูจงอางมันก็อยู่ในรูในโพรงของมัน มันก็หากินอยู่ในป่ามันก็อยู่อย่างนั้นนั่น เราไปยุ่งกับมันมันก็ทำลายเราสิไปยุ่งกับเสือเสือมันอยู่ของมัน งูก็เหมือนกันมันอยู่ในรูในโพรงไม้แล้วไปจับคอมันไปดึงหางมันหมดแล้วไปทำอะไรกับมันมันก็ต้องกัดเรามันทำลายเรา มันเป็นอย่างนี้อะไรทุกอย่างนี่เรามาพิจารณาดูอยู่ในโลกนี่นะ น่าคิดเลยทีเดียวการปฏิบัติแผ่นดินอยู่ในโลกนี่นะเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกต้นไม้อะไรต่างๆอยู่ในโลกนี่ เป็นแร่เป็นธาตุเป็นอะไรต่างๆมันอยู่ในพื้นโลกนี่ ไม่แล้วเกิดมาแล้วมันเราหลงเนี่ยมันน่าคิดจน หลงพื้นแผ่นดินประเทศนั่นประเทศนี่จนลบลาฆ่าฟันกันตาย แย่งแผ่นดินกันทั้งๆมันอยู่ของมันเองมันนะ เอ๊ะมันน่าคิดจริงๆนะเมื่อเราปฏิบัติดูแล้ว ทำไมมันไปหลงอย่างนี้จริงจังเหลือเกินมันนั่นนะมันอยู่ของมันนะ เรานี่แหละไปหลงมันมันอยู่ของมันเอง พิจารณาดูซิมันจะเป็นอย่างนั้นไหมพื้นแผ่นดินมันอยู่ตั้งแต่เรายังไม่เกิดพุ่น เราเกิดมาแล้วทำไมมันมาแย่งกันอย่างนี้ มาดูตรงนี้ดูเรื่องกิเลสมันกิเลสมันอยู่ของมันนะ ธรรมะมันอยู่ถือว่าเป็นธรรมะเป็นเรียกว่าธรรมะ พื้นแผ่นดินก็เป็นธรรมะแร่ธาตุวัตถุธาตุอะไรทุกอย่างมันเป็นธรรมะ มันเป็นธรรมะ ทั้งนั้นก็เรียกว่าธรรมะมันเจริญมันเสื่อมมันอยู่ยังไงต้นไม้ภูเขามันอยู่ยังไง เขาจึงไปแย่งกันเอาเหลือเกินอย่างนี้วะนะน่าคิดนะเมื่อเราปฏิบัติมา มันหลงเลยมันก็เลยทำให้เสียหายจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวเกิดขึ้นโกรธเกลียดเกลียดแค้นกัน สร้างอาวุธนาต่างๆหันหันห้ำหันฆ่าฟันกันตายเออมัน มันโง่ถึงขนาดนั้นเรามาคิดดูนะจิตใจเนี่ยมันลุ่มหลงนะมันไม่เข้าใจเนี่ย มันหลงอย่างนี้แหละเราจะทำยังไงไม่ให้มันหลงหลงธรรมะ พิจารณาธรรมในธรรม ความโลภความโกรธความหลงมันก็เป็นธรรมะความดีและของไม่ดีมันก็เป็นธรรมะเหมือนกัน ของดีทำให้เราหลงคือความโลภอยากได้เนี่ยมันก็เป็นธรรมะทำให้เกิดทุกข์ แต่ที่เราไม่ชอบมันก็เป็นธรรมะคือโทสะความโกรธเกลียดเครียดแค้นมันก็เป็นธรรมะ ความหลงไหลอะไรทำให้เราเกิดทุกข์มันก็เป็นธรรมะจึงเรียกว่าเรียนธรรมะ จะเรียนให้รู้เรื่องอย่างนี้ว่างูเห่ามันอยู่ยังไงเสือโคร่งมันอยู่ยังไง อยู่ในป่าอย่างไรแผ่นแผ่นดินมันอยู่อย่างไร น่าคิดน่าอ่านเหลือเกินเรื่องอย่างนี้เรียกว่าเรียนธรรมะ ตราบใดที่เราศึกษาอยู่นี้เราไม่รู้แจ้งเห็นจริงนะจิตใจของเราเนี่ยมันก็หลงสิมันเป็นธรรมดาอย่างนี้ จะเกิดขึ้นมาแล้วมันหลงโลก พระพุทธเจ้าท่าน ไม่หลงโลกท่านโลกวิทูรู้แก้งโลกท่านเข้าใจในโลกชัดเจนท่านจึงปล่อยโลกจึงปล่อยวางได้ เรานี้ยังไม่รู้เราก็เลยละปล่อยวางไม่ได้ นี่เราปล่อยวางไม่ได้เราก็พากันทุกข์อยู่อย่างนี้ เมื่อมันทุกข์อยู่นี้เราไม่อยากทุกข์แบบนี้เราก็ต้องศึกษาเนี่ยต้องพึ่งพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดให้รู้โลกนี่ตามพระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งเห็นจริงไปแล้ว อะไรเราหลงอะไรเราก็จะศึกษาเรื่องสิ่งที่เราหลงให้มันเข้าใจ ตั้งแต่เริ่มมัน ตั้งขึ้นมามาตั้งอยู่แล้วมันดับไปยังไง มันอยู่ยังไงมันเป็นของใครมันเป็นอะไรเนี่ย มันอยู่อย่างไรจะจะศึกษาเพื่อให้เข้าใจในสิ่งนั้น เมื่อเข้าใจสิ่งนั้นเราจึงจะละสิ่งนั้นได้ว่าโอ้มันอยู่ของมันเองนะ จึงเรียกว่าธรรมทิฏฐิธรรมนิยามสภาวธรรมตัวนี้จริงเถอะเหลือเกินเลย เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่กับโลกนี่มันธรรมทิฏฐิตั้งอยู่อย่างนี้แหละโลกแผ่นดินก็ตั้งอยู่อย่างนี้แหละ ความวุ่นวายความร้อนความหนาวก็อยู่อย่างนี้แหละในโลกนี่ เราจะศึกษามันหนาวมากเราก็จะศึกษา ไม่ต้องไปด่ามัน มีแต่คนที่โง่จะไปด่ามันหนาวมากก็ต้องด่านอนไม่หลับ ร้อนมากก็ไปด่าดินฟ้าอากาศเพราะเรามันโง่นี่มันไม่รู้จักมันอยู่ในโลกนี่ มันเป็นอย่างนี้ เราหลงมันไม่เข้าใจมัน เราเกิดมาหามันทำไมมันอยู่อย่างนี้โลก มันมาทุกข์แล้วเราไปหลงมันมันก็เลยไปโกรธไปเกลียด นะคนโง่ฝนตกมากมันก็ด่าฝนไม่ตกมันก็ด่า เอ๊ะมันหลงไปหลายสิ่งหลายอย่างเลยหลงโลกมันเป็นนี่ เกิดไม่ความไม่พอใจเกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ไม่ชอบสิ่งเหล่านี้เลยมันก็เป็นกิเลสหมดเลย มันเป็นอย่างนี้ ทำยังไงเราจึงจะเข้าใจว่าโอ้ร้อนมากเอ้าร้อนมากก็ต้องอาบน้ำก็อยู่นี่ จิตใจของเรามันทุกข์เธอมาเกิดขึ้นมาทำไมเรามาหามันทำไมมันร้อน ถ้ามันหนาวมากเธอเกิดขึ้นมาหามันทำไมอากาศของโลกมันอยู่อย่างนี้นะ มันมาทำไม เราเราเข้ามาหลงจึงว่าความโลภความโกรธความหลง อย่างว่าสิ่งที่เราหลงมันสิ่งที่มีอยู่เข้าใจไหมร้อนมันก็มีอยู่หนาวมันมีอยู่ พื้นแผ่นดินมันก็มีอยู่ เห็นนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านสอนผู้เทศนี่ เรียนศึกษาสิ่งที่มีอยู่เราหลงก็หลงของที่มีอยู่ไม่ใช่หลงของที่ไม่มี ตรงนี้พิจารณาดู เราหลงของที่มีอยู่นะ ไม่ใช่หลงของที่ไม่มีของที่ไม่มีมันไม่เห็นไม่ได้สัมผัส มันไม่ได้ไปหลงสิ่งเหล่านั้น เนี่ยเป็นอย่างนี้มันมีอยู่นี่แหละ โลกนี่มันวุ่นวายกับของที่มีอยู่นะ แล้วก็จะศึกษาของที่มีอยู่เลยให้รู้จักรากเหง้าข้อมูลของมันมันเกิดมาอย่างไงมันมาตั้งอยู่ไงมันแตกสลายไปยังไงมันเป็นของใครจริงๆมัน เนี่ยมาคิดดูอย่างนี้ เมื่อเรามาคิดดูอย่างนี้มันก็เออมันเป็นโลกตั้งอยู่อย่างนี้เองเนี่ยเราเกิดขึ้นมาเนี่ย ที่เรามาเราคิดมาอ่านมาไต่ตรองใคร่ครวญให้แยบคายโยนิโสมนสิการพินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วน ละเอียดเข้าไปแล้ว นั่นก็เป็นของที่ตั้งอยู่ประจำโลกนะธรรมะทิฏฐิตั้งอยู่ในโลกนี่แหละ ธรรมนิยามนิยม เป็นอยู่นี้โลกเป็นอย่างนี้แหละ สภาวธรรมเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้แหละ เหมือนกับแผ่นดินไหวกับน้ำขึ้นตัดคนตายอยู่ในจังหวัดนั้นประเทศนั้นประเทศนี้ มันมาอยู่กับมันแล้วมันเกิดกับมันเราจะไปแก้ไขมันยังไง จะไปแก้ไขลมได้ยังไงอยู่ในทะเลเนี่ยอยู่ในป่าใน อากาศไปแก้ไขที่นี่เราจะไปกั้นมันได้ยังไง คลื่นน้ำทะเลเราจะเอาเราไปกั้นมันได้ยังไงจะไปทำกำแพงกั้นยังไง จะไปเอาภูเขาที่ไหนมากั้นมันยังไงนะมันวิบัติมันนะโลกมันวิบัติอย่างเราเกิดมาหามันนะ มันเป็นอย่างนี้เรามาศึกษา เมื่อพวกเรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ เพื่อนมนุษย์ลมหายตายไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนนะนะ ตั้งแต่ลมไม่พัดก็ดีคลื่นน้ำไม่ทับก็ดี เขาอยู่จังหวัดต่างๆนอนอยู่โรงพยาบาลเขาก็ตายกันอยู่กับแพทย์กับหมอ แต่แพทย์กับหมอมันก็เกิดก็ตายอยู่อย่างนี้แหละมันก็เป็นตามธรรมชาติ เหตุฉะนั้นเพิ่งถือว่าเรื่องของกรรมโลกวิบัติ เราเกิดมาหามันมันวิบัติจะไปด่ามันยังไง จะไปด่าลมหรือจะไปด่าคลื่นน้ำมาท่วมคนตายแบบเออมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่นี้ พอเราเกิดขึ้นมาต้องยอมรับสารภาพ ตามอำนาจของกรรมของเขาผู้ที่เขาล่วงลับดับไป แม้เราจะอาลัยอาวรณ์คิดถึงเขาก็ทำบุญทำทานการกุศลไปให้ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิแผ่เมตตาไปให้เท่านั้น ได้เท่านั้นเลย มันก็ได้เท่านั้นจะได้รับหรือไม่ได้รับเป็นกรรมเป็นของเขา เขาก็รับบาปรับกรรมตามหลักพุทธศาสนา เหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่เราจะมาศึกษาเรื่องธรรมชาตินี่นะ ทั้งสามอย่างนี้สิ่งที่มันตั้งอยู่ อย่างนี้ มันนิยมเป็นอย่างนี้ มันธรรมดามันอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าไม่เชื่อเราคิดดูตั้งแต่เราพวกเรายังไม่เกิดนี่เราเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ย ผู้บวชมาก็ไม่ได้บวชมากี่ชาติแล้วผู้ปฏิบัติญาติโยมก็เข้าวัดเข้าวามันหลายชาติ มันยังชำระไม่หมดยังชำระกิเลสไม่หมดจากดวงใจของเราเราก็มาเกิดอีกอย่างนี้ ก็โลกอันเดียวนี้เราเกิดอยู่อย่างนี้แหละเกิดเกิดแต่ตายอยู่อย่างนี้นะ ทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ วันนี้เราอยากพ้นอยากพ้นโลก เราอยากพ้นที่ใจมันตัวนี้มันพ้นไปไม่ได้หรอกตัวร่างกายเนี่ย ยังไงยังไงมันเกิดแก่เก็บตายมันแน่นอนที่สุดเลยทีเดียวไม่มีที่ไปรีประเทศไหนเราในโลกนี้ มันเกิดมาแล้วก็ต้องตายเป็นตามธรรมชาติมัน แต่ว่าจิตใจของพวกเราเนี่ยที่วันนี้ เรามาดูที่มันมันอยู่กับโลกเนี่ย เมื่อมันหลงโลกเราก็เลยจะพากัน ศึกษาเราเรียนให้รู้จากว่าโลกมันอยู่อย่างนี้ มันเป็นตามธรรมชาติของมัน เราก็คิดว่าอย่างไงมันเป็นไหม ตั้งแต่ปู่ย่าตายายของพวกเราทวดของพวกเราเขาเกิดมาไม่รู้จะเกิดมาหลายภพหลายชาติแค่ไหน มันเกิดแล้วมันแก่เก็บตายเหมือนกันมันหมดไหม ดูจริงๆลองดูจนมาถึงพวกเราเนี่ยคนเกิดแก่เก็บตายมาเท่าไหร่ แต่พวกเราเกิดขึ้นมาแล้วเราคนเพื่อนตายนี้จากพวกเราไปเท่าไหร่ เมื่อเราตายไปแล้วนี่เขาจะเกิดแก่เก็บตายเป็นไปอย่างนี้บ้างไหมอะไรเป็นธรรมดาอย่างนี้จริงๆไหมหรือจะไม่เป็นเราต้องดูเข้าไปตรงนี้ มันต้องแน่นอนที่สุดเลย มันต้องเกิดแก่เก็บตายอยู่เมื่อเราตายไปแล้วเขาก็จะเกิดแก่เก็บตายตามหลังพวกเราไปอยู่อย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่าสภาวธรรม เป็นธรรมดาของมันตั้งอยู่ในโลกนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ที่เรากำลังเป็นนักปฏิบัติเขาเรียกว่านักปฏิบัตินักกรรมฐาน นักศึกษานักเจริญเมตตาภาวนานักฝึกฝนอบรมจิตใจ นักจะหาวิธีแก้ไขปลดเปลื้องกิเลสออกจากจิตใจของเรา ให้จิตใจของเรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้ ในกองสังขารทั้งหลาย รอบรู้สิ่งที่ มันไม่รู้มันหลงให้มันเข้าใจเพื่อไม่ให้มันหลง เป็นหน้าที่ของพวกเราจะศึกษาปฏิบัติ ทุกท่านทุกองค์ก็ดีภิกษุที่บวชมาในพุทธศาสนาก็ดี ญาติโยมผู้ใฝ่ใจในธรรมตั้งจิตตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมอยากพ้นทุกข์เหมือนกัน นั่นก็ต้องพากันตั้งจิตตั้งใจตั้งศรัทธาให้เต็มเปี่ยม ไว้ในจิตใจของตนเองทุกวันทุกเวลาเว้นจากนอนหลับ ต้องฝึกหัดอบรมขยันขันแข็งจริงๆ เพราะของจริงมันต้องทำจริงมันจึงจะเห็นของจริงทำเล่นก็ไม่เห็นของจริง เรียกว่าสัจธรรมเหตุฉะนั้น การบรรยายธรรมมาแต่ต้นจนอวสานนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านภิกษุทุกองค์สามเณรทุกองค์ และศรัทธาญาติโยมก็ดี ก็ขอให้เป็นผู้มีบุญบารมีได้ดวงตาเห็นธรรมนำตนเองให้พ้นจากกองทุกข์ไป ตามสมเด็จองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าโดยทั่วกันก็ขอยุติลงคงไว้เพียงแค่นี้เอวังก็ไม่ด้วยประการฉะนี้แต่นี้ต่อไป